นี่ครับโรยให้ทั่วเลย สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่เลยครับ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยทุเรียนครับ สูตรเสมอเหมือนเดิมนะ นี่ครับ ตัดหญ้าเสร็จก็เริ่มใส่ปุ๋ย ทุกวันที่15บ้าง10กว่าวันเนี่ยครับผมจะอัดปุ๋ยทุกรอบนะ10กว่าวัน รอบที่แล้วทำคลิปไปก็ใส่สูตรเสมอของหัวหัว15 15รอบนี้สลับครับมาใส่ของหญิงงามมั่งมาของแพงแล้ว มาใส่สอบแล้วเกือบจะ 1,900แล้วแหละ หัวหัวสอบละ900ไอเนี้ยสอบรับเกือบ1,900 1,800กว่าบาทเลยครับ ก็ทำไมถึงแพงนะครับผมก็ไม่รู้แล้วครับแต่มันใช้ดีก็ใส่ครับ สูตรเสมอนะ16 16ครับ มาดูเนื้อปุ๋ยกันนี่ เนื้อปุ๋ยจะไม่เหมือนของหญิงงามนะจะไม่เหมือนของหัวหัว ของหญิงงามเนี่ยจะสีหลากสีเลย สีขาวมั่งสี เหลืองมั่งสีอะไรบ้างแพ็กเกจจิ้งดีมากครับ ไม่ใช่เหมือนของกอเพชรนะอันนี้หนวดกุ้งครับ ดูสีครับ สีสวย สีดำสีหลากสีครับ ก็ผมใช้ต้นละเท่าไหร่ครับมาดูกัน ก็ใช้ถังแล้วก็ที่ตวงนะ ของผมก็ใช้ถ้วยใหญ่เลยครับ นี่ เป็นถ้วยใหญ่เนี่ยใส่ไป นี่ ผมใส่ ต้นละ ถ้าเป็นทุเรียนแก่นะ ผมจะใส่2ถ้วยนี่เลย นี่ครับ2ถ้วยนี่แหละ ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ใส่เพราะว่าไม่ได้ตัดหญ้าไปใส่ต้นที่ ไอ้ตัดหญ้าเสร็จแล้วไปกัน นี่ครับก็ จัดไปกันครับ นี่ เดินไป ใส่ครับ ก็ทุเรียนเล็กก็ ใส่ปุ๋ยขอบเพชรไปแล้วนะยังไม่ถึงรอบครับ ยอดกำลังไม่มา รอบนี้ก็ใส่ทุเรียนแก่ครับ ยอดก็เริ่มมาแล้ว นี่ ตัดหญ้าเพิ่งเสร็จเมื่อวานครับ นี่ ทุเรียนแก่ 40-50 ปีนะตอนนี้ก็แบกลูกไปที่แล้วก็ผมทำคลิปให้พี่ๆดูแล้วว่า100 กว่าลูก ไม่มีโทรมนะ ใบก็เริ่มมาแล้ว ตอนนี้บ้านผมนะเพลี้ยจักจั่นระบาดมากครับ เพราะว่าไม่ได้ค่อยฉีดยานะเพราะว่า ฝนตกทุกวันเลย นี่ครับ นี่ ทุเรียนแก่ทุเรียนสาวตอนนี้ มา ใส่ปุ๋ยกัน เหมือนเดิมครับก็ไลน์ผมบอกไปแล้ว ถ้าใส่ปุ๋ยข้างไหน ทำคลิปให้ดูทุกรอบเหนื่อยครับ นี่ยอดเริ่มแตกใหม่ โอเคไปดูวิธีการใส่กันโอเคครับก็มาใส่กัน ของผมก็ ตอนนี้นะนี่ครับ วาน โยนแบบห่างๆนะครับ ใส่ทุกรอบครับ10 กว่าวันครั้ง10 กว่าวันครั้งโรยไปเลย นี่นะ ต้นละ2ถ้วยนะของผมนะครับ ต้นละ2ถ้วยเพราะว่ามันเป็นทุเรียนแก่ ถ้าทุเรียนสาวนี่ครับผมจะใส่แค่ถ้วยเดียวพอ แต่นี่มันเป็นทุเรียนแก่มันก็ต้อง ใส่เยอะหน่อย นี่ครับโรยให้ทั่วเลย นี่ครับของผมจะอยู่แบบนี้ใส่ นี่ครับ ก็ ให้ดูทุกรอบแล้วครับ นี่ครับก็ตัดหญ้าแบบนี้ผมจะ ใส่ห่างๆต้นนะ ไม่ได้ใส่ใกล้ ใส่ห่างๆครับ นี่ ห่างแบบนี้ เสร็จไปหนึ่งต้นก็ เหลือ ทุเรียน แก่อีกหลายต้นนะที่ยังไม่ได้ตัดหญ้าครับ ก็ ถามว่าทำไมถึงจะใส่ทีทำไม ก็ไม่ได้ทีนะ10 กว่าวันนะไม่ถี่ครับ10 กว่าวันครั้งยอดแตกแบบนี้นะ ของผมเนี่ยดูยอดหางดาบแบบนี้เป็นหลัก ถ้ายอดมานี้ก็เหมือนกับเราอยู่ข้าวได้เลยครับ ขอปุ๋ยครับขอปุ๋ยก็จัดให้ครับไม่เคยขัดครับ ก็ ผมคาดว่านะ ปีนี้น่าจะ ไม่ค่อยจะเป็นลูกแล้วครับผมอะ เพราะว่าปีที่แล้วมันติดเยอะ ก็ปีนี้ทำใจแล้วครับ ว่าผมคาดว่าน่าจะติดน้อยแหละ ติดน้อย เพราะบางต้นก็ ใบไม่ค่อยจะสวยเพราะว่า เพลี้ยมันลบ มากๆเลย มันทำยากครับปีนี้ฝนมันเยอะ พอฝนเยอะก็เมื่อวานก็ใส่ปุ๋ยเขาเพชรไป ตอนนี้ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยเขาเพชรไปเมื่อวาน นี่ ใส่เมื่อวานก็โตไวครับ ทุเรียนปีหนึ่งดูครับ กับทุเรียนปลูกพร้อมกันดู ขนาดผิดกันเลย ห่างกันไกลเลย ปลูกพร้อมกันนะ ปลูกพร้อมกันแต่ว่าความโตนี่ห่างกันลิบลับ นี่ อย่าว่าเลยครับแค่เดินใส่ปุ๋ยยังเหนื่อยเลยอะทำสวนทุเรียนนะต้องใจรักจริงๆนะครับ ถ้าไม่รักจริงๆทำยากครับเหนื่อยมาก นี่ครับก็ใส่ ดูใบเป็นหลักนะ ใส่ปุ๋ยทุเรียนดูใบเป็นหลักครับ ถ้าใส่เว้ยใส่วานี่จะไม่รู้จะใส่ทำไมครับดูยอดมาปุ๊บจะใส่ปั๊บเลย ดูใบเป็นหลักของผม จะเน้นใบ จะไม่ใส่เว้ยใส่วาแต่ก็นับวันมันก็เป๊ะนะ10 กว่าวันครั้งเนี่ย10 กว่าวันรอบนี้จะ รอบที่แล้วก็ใส่ไป สูตรเสมอของวัว รอบหน้าก็สลับอีกครับ สลับเป็นของสูตรเสมอของวัวเหมือนกัน15 15เพราะว่ายังไงล่ะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะลดต้นทุนแล้ว เหมือนกับที่บอกไปครับราคามัน ดิ่งลงเยอะนะทุเรียนนะเวลาของผมเนี่ยจะเป็นในฤดู เนี่ยปีที่แล้วได้โลละ100อ่ะ หนอนโลละ20จุกครับจุกออก แต่ก็ต้องสู้ครับโอเคใส่ปุ๋ยต่อเนื่องครับ คลิปต่อไปก็ให้ดูตอนใส่ปุ๋ยทุเรียนสาวนะวันนี้ปุ๋ยทุเรียนแก่ก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยโอเคคลิปนี้ก็มานี้เลยครับ ใส่ปุ๋ยทุเรียนสูตรเสมอโอเคประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ให้ด้วยว่า รุ่นนี้เขาใส่ปุ๋ยสูตรอะไรกันของพี่ๆของผมก็สูตรเสมอครับ บำรุงต้นบำรุงใบ ทำมาก็ปีที่5แล้วนะที่มาทำปุ๋ยที่มาทำสวนทุเรียนเนี่ยก็สนุกไปอีกแบบครับ สนุกไปอีกแบบ ดูฟาร์ม อนาคตก็ ไม่กี่วันก็จะเป็นลูกแล้วตอนนี้ดูใบเลยครับสวยมาก สวยมากๆโอเคครับคลิปนี้ก็มานี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับก็คลิปต่อไปก็จะทำใส่ปุ๋ย ต้นสาวของทุเรียนนะโอเคครับคลิปนี้ก็มานี้ครับสวัสดีครับ